สวัสดีครับ ผมสปิซ่านะครับคอรัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับเมื่อวานนี้ครับทัศนะสองคู่นะครับก็อยู่ในแดนบวกต่อเนื่องนะครับดร็อกดากินเต็มนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งบอลแอฟริกาใต้ก็ยกไปนะครับวันนี้ครับฟุตบอลน่าสนใจเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับผมจะโฟกัสไปที่สองคู่นะครับในฟุตบอลลีกสแกนดิเนเวียนะครับไปกันที่ทิปเปเรเกนนอร์เวย์กับซูเปอร์เรเทนสวีเดนอย่างละหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า นะครับ ไลน์ แอท ที ไอ จี อี อาร์ นะครับเก้าเก้าเก้า ทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไปที่ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกที่จะวิเคราะห์นะครับไปกันที่ฟุตบอลทิปเปเรเกนนอร์เวย์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างสตอมกอสเซตเปิดบ้านพบกับไวกิ้งเกรดบอลชื่อชั้นของทางทีมเยือนไวกิ้งดูดีกว่านะครับและสถิติเก่ายามเจอกันช่วงหลังก็ทำได้ดีกว่านะครับเพียงแต่ว่าถ้าดูจากโมเมนตัมฟอร์มการเล่นตอนนี้ต้องบอกครับว่าสตอมกอสเซตเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจขาขึ้นนะครับหกเกมหลังสุดพวกเขาไร้พ่ายนะครับชนะได้ถึงสี่เกมเสมอสองเกมรับมีความเหนียวแน่นนะครับและแนวรุกทีเด็ดอย่างฮาวดอร์สเตเวนิกนะครับโอเรอีเวอร์เซนและเฟสไฟเดย์เนี่ยการเข้าทำหลากหลายนะครับแล้วก็มีมิติเกมรุกมากขึ้นวันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับเจอกับทางไวกิ้งนะครับซึ่งเกรดบอลชื่อชั้นดีกว่าอย่างที่เรียนไปนะครับแต่ผมมองครับว่าไวกิ้งตอนนี้ฟอร์มการเล่นเนี่ยยังขาดความแน่นอนนะครับการยืนระยะยังเป็นปัญหาและยิ่งเป็นนอกบ้านเนี่ยพวกเขาเล่นแบบกล้าๆกลัวๆนะครับไม่กล้าเดินเกมรุกเต็มที่กำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ไวกิ้งนะครับมาเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมแนะเชียร์สองหน้าของทางสตอมกอสเซตนะครับมองว่าเกมแบบนี้ชั่วโมงนี้พวกเขาสู้ได้อย่างน้อยครับจะไม่แพ้คารังเชียร์บอลลองเชียร์ทางสตอมกอสเซตนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลซูเปอร์เรเทนสวีเดนนะครับเป็นการเจอกันระหว่าง เอส คิว ทูน่าเปิดบ้านพบกับออสเตอร์ซุนนะครับฟอร์มตอนนี้ของทั้งสองทีมแย่จัดนะครับเป็นการเจอกันระหว่างผีเน่าปะทะโรงพูนะครับอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ทาง เอส คิว ทูน่าได้เล่นในบ้านนะครับและพวกเขายังมีเกมรุกที่อันตรายหวังผลได้วันนี้ครับเจอกับทางออสเตอร์ซุนนะครับซึ่งฟอร์มการเล่นแย่และภายในทีมเนี่ยมีปัญหาเยอะมากครับตรงนี้ครับทำให้ส่งผลถึงนักเตะนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นในสนามเนี่ยที่ไม่สามารถเข็นขึ้นกำแพงครับเปิดมาให้ที่เจ้าบ้านนะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดห้า นะครับโมเมนตัมแบบนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับผมมองว่าวันนี้ครับทางเจ้าบ้านมีโอกาสคืนความมั่นใจด้วยการเอาชนะได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทาง เอส คิว ทู หน้านะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันเสาร์นะครับเชียร์สตอมคอสเซตและเชียร์ เอส คิว ทู หน้านะครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ